ก้อย รัชวินทำภารกิจกู้ร่าง ตูน บอร์ดี้สแลม เนรมิตยิมให้ในบ้าน แม่ผอมแน่ เชื่อว่าคุณแม่หลายคนเนี่ยต้องทำภารกิจกู้ร่างหลังคลอด เพื่อที่จะกลับมามีรูปร่างที่ฟิต สวมใส่เสื้อผ้าได้สวยดังเดิม ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือดาราสาว ก้อย รัชวิน วงศ์วิริยะ กับความพยายามพิชิตหุ่นผอมเพรียว โดยมีสามีตูน อทิวราห์ คงมาลัย เนรมิตยิมเล็กๆ ไว้ให้ที่บ้านจังหวัดภูเก็ต โดยสาวก้อย รัชวินนั้นก็ได้ออกมาโพสต์รูปสร้างแรงบันดาลใจให้กับแม่ๆ พร้อมแคปชั่น 10 เดือนผ่านไปกับภารกิจกู้ร่างแม่สนับสนุนโดยพ่อพ่อ เนรมิตยิมเล็กๆ ให้ในบ้านมาถึงภูเก็ต ใครที่เห็นว่าช่วงนี้แม่ผอมลงบอกเลยว่าช่วงนี้แม่ฟิต กลับมาออกกำลังกายเพื่องานวิ่งของตัวเองโดยก้อยได้กล่าวเสริมว่าเอาจริงๆก็ไม่ได้คาดหวังว่าตัวเองนั้นต้องกลับมาซิกแพคแน่น วิ่งเพชรห้าอะไรขนาดนั้น ขอแค่ให้ตัวเองแข็งแรงสุขภาพดีมีพลังเลี้ยงลูกให้สนุก อันนี้คือสำคัญที่สุด ส่วนเรื่องรูปร่างแม่ก็ค่อยเป็นค่อยไป ถ้าส่องกระจกแล้วรู้สึกว่าเรามั่นใจแค่นั้นพอ ไม่ต้องกดดันตัวเองว่าต้องผอมเท่าเดิมหรือมากกว่าเดิม และไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใคร แม่เชื่อเรื่องสุขภาพจากข้างในมากกว่า เพราะถ้าเรามีความสุข มันจะเปล่งประกายสุขใสจนออกมาข้างนอกเลยล่ะ เป็นกำลังใจให้แม่ๆทุกคนค่ะ ขยันออกกำลังกายสม่ำเสมอขนาดนี้ เรียกว่าหุ่นเดิมจะต้องกลับมารวดเร็วแน่นอน แถมยังได้สุขภาพที่ดีขึ้นอีกด้วยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ